สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับคุณผู้ชมวันนี้ ก่อนที่ชุดพี่เอ็ดฮาร์ดร็อกเกอร์จะเข้านะครับเราก็ได้มา สุ่มท่ากันก่อนนะครับวันนี้ก็มีท่าทางเข้านะเป็นท่าทางของพี่เอกนะครับเป็น โดดขี่ปลาปักเป้าหรือนกแดงนั่นแหละนะครับผมนกแดงนะนี่เป็นท่าพี่เอกน่ารักมากนะครับท่านี้โอ้โหเฮ้ยแต่ว่าผมว่ามันเป็นท่าที่แบบเล่นได้ตลอดปะ ถ้าหยุดนี่แหละโดนใจแล้วก็มาพร้อมเพลงประกอบด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะใช้ทั้งหมดกี่เพชรเนาะแต่ว่า ผมอ่ะ มีทั้งหมด อ่ะเรามาดูกันตอนนี้ผมมีทั้งหมด21ละแต่มันใช้แค่79ถือว่าถูกมากๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าเราจะได้เหลือเพชรไว้สุ่มชุดพรุ่งนี้ด้วยนะครับอ่ะผมมีอยู่2114นะครับป่ะเดี๋ยวเราลุยกันเลยแล้วกันคุณผู้ชมครับป่ะ ดูว่าเท่าไหร่จะได้79นะ อุ้ยดอกหนึ่งได้มาประมาณ17นะ อ่ะไปอีกรอบครับ อุ้ย21เลยนะเฮ้ย ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะดวง อุ้ย77ว่ะอีก2อัน โอเคผมได้ละ <laughs> ไวมากคลิปนี้ถือว่าไวมากนะเหลือ173 171 1739นะครับผมเท่ากับ ผมใช้ไปประมาณ1739 2001ประมาณ400เพชรอะ4อัพเอาผมตีเลยกิจนี้ประมาณ600เพชรครับคุณผู้ชม ไม่เกิน600เพชรได้แน่นอนเพราะผมมีเศษอันเก่าอยู่ด้วยไงแต่ว่ามันกดทีนึงมันก็มาหลัก10แล้วอะเท่ากับว่า150อะตีขำๆว่าเราเนี่ยได้แน่ๆ10กว่าอันนะ12 13อันเนี่ยมาแน่ๆขั้นต่ำเนาะก็เราแรกเลยละกันคุณผู้ชมมา เฮ้ย สุดนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองไปสวมใส่เลยดีกว่า ใส่แทนท่าไหนดี อ่ะโอเคใส่แทนท่านี้ละกันอ่ะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันในย่านดูนะครับผมว่าท่านี้เนี่ยมันจะ เลิศสแมนแตนขนาดไหนเชียวนะครับผมอ่ะขอเข้าย่านคนชิวก่อน มันเป็นท่าที่น่าจะเล่นแล้วแบบเดินไปในเกม ด้วยได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดู อ่ะอันนี้ผมได้เข้ามาในย่านแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองกดท่ากันนะครับ มา ท่านี้ ปั๊บ ดูดิ อ๋อแต่มันเป็นท่าหยุดเนาะมันเป็นท่าที่อยู่กับที่อะเห็นว่ามีคนได้ละ มีคนได้ละคุณผู้ชม <laughs> ประมาณ600เพชรครับ500-600 500เพชรหรือ600เพชรนี่แหละประมาณนั้นนะครับผมไม่เกินนี้นะดูดิ มันมีเสียงด้วยนะ อ่ะ ดูดิ เท่ดี อ่ะ เดี๋ยวผมลองไปฟังนะว่าจะมีเสียงของคนอื่นไหม
ฮะ
ผู้สูงอายุป่ะเนี่ย
อุ้ยเขาหยุดพอดี
พูดให้มันดีๆ
โอเค ประมาณนี้ละกันคุณผู้ชม ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผม พรุ่งนี้ชุดพี่เอกมาอย่าลืมกดติดตามด้วย จะได้ไม่พลาดตอนผมสุ่มชุดพี่เอกนะครับผม ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปละ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ